เชอรี่ จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เช้านี้อยู่ที่ป่ามาครับผมงานเกษตร ปลูกวันนี้ปลูกครับ วันนี้ปลูก สามไร่ แต่เช้าก็เย็นดีอยู่นะครับผม สายๆอาจจะเปลี่ยน <laughs> นะครับผม ก็ คนงานอยู่สี่ห้าหก กับ เจ้าของนะครับ ไอเชอรี่เฝ้าบ้าน เดี๋ยวเที่ยงจะเข้าไปนะครับ วันแรกของปีนะครับผม ถนนก็ไทย อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ให้เสร็จช่วงเช้าก็ดี <laughs> อากาศไม่ร้อนนะครับผม สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโอ้โหโคตรร้อนนะครับผม โอเคครับ เริ่มสายแล้วครับแดดเริ่มแก่แล้ว แดดเริ่มจัดแล้วนะครับผม ต่อต่อครับตั้งแต่ หลังจากพักยกไปเมื่อกี้ หนึ่งยก ต่อนะครับ เดี๋ยวสักพักจะไป ให้ หญ้าเชอให้น้ำเชอรี่ให้หญ้านะครับ ก็ใกล้จะเที่ยง
อึ่งปลูกมันได้ออกโทรทัศน์อึ่ง ปลูกมันได้ออกโทรทัศน์ละเฮา
<laughs>
ใส่สุด
ไป เดี๋ยวไปให้น้ำเจ๊กันนะครับ ใกล้เที่ยงแล้ว ให้น้ำให้อาหาร สักเบรก มาให้อาหาร เที่ยงนะครับผม ให้น้ำให้ท่า ให้อาหารเที่ยง ไปทางไหนเนาะคำนี้เนาะ <laughs> ไม่มีทางจะไปเลยในค่ำนี้นี่ อาหารไม่เหลือเลยที เหลือท่อนเดียวต้นกล้วย ค่ำนี้จะไปทางไหน หาอาหารทางไหนเนาะ ทางไหนจะได้เนาะ หรือเอ้ย ถึงคราว งดจริงๆเลยวันนี้ ถึงคราวงดจริงๆละมั้ง เอาต้นกล้วยท่อนเดียวกลิ้งไปกลิ้งมาน่ะ เอ๊บมีปัญญา เออขาบเลย เหยียบไม่ได้ปากคาบฉีกเลย เออกินแต่หยวกใน ขาวจั่วอยู่ มีกินแค่นี้เด้อจะบอกให้ ตอนค่ำตอนเย็นนี่คิดไม่ออกว่าจะไปทางไหนนี่ หญ้ามันก็ไม่ทันแล้ว ทีนี้ก็จะออกไป ป่ามันต่อลงมันต่อ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ สงสัยต้นมันไม่พอละ ตัดเพิ่ม โอเคอยู่บ้านเด้ออากาศยังเย็นอยู่ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกนี่ ไปไปไปสวนมันต่อโอเค ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง เด็ก <laughs> มาแล้วรถ ฝุ่นเด้อ ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงอยู่อยู่กับทาง เบาๆ ข้าวเที่ยงกันนะครับเดี๋ยวโรยต่อไม่พอ พักเที่ยงก่อน ต้นกล้วยขึ้นลง เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จ เตรียมตัวกลับบ้าน เข้าบ้าน
นั่งเจอสาวเนาะ
นั่งนั่งหมๆเลยเหรอ
บ่แม่เอารถมา นั่งกินน้ำ
โอ้ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวตัดต้นกล้วยไปฝากดีหน่อย กล้วยลมกล้วยโคน ต้นกล้วยไปฝากดี ไป ครับ มาแล้วมาแล้ว ได้ต้นกล้วยมาฝาก โอ้ ไม่มีอะไรเหลือต้องหามา ชดเชย อ่ะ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  มาเร็วมาแล้ว โอ้ยคอยโอ้ยฉี่เปียกหมด ไปเคลียร์ยังไงเนี่ย ดูกินใบ เดี๋ยวเอาลง โอเคเดี๋ยวเอาลงก่อนครับลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ว้ายดีนะที่ได้ต้นกล้วยมา ติดมาด้วย ไม่งั้นจะมีอะไรเชอรี่เอ๋ย แล้ว ต้องออกไปหาอีกนะเนี่ย ไม่พอแล้ว ต้องออกไปหาเพิ่มกลางคืนเหรอกินอะไรเหรอ ต้นไม้ต้นไหนเนาะวันนี้อีก ก็ไผ่เหลือไว้ก็ไว้กิน ก็ไผ่ก็ ไปทางไหนดี บอกมาสิ โอเคครับผม ท้ายสุดท้ายก็ต้องมาเอาหญ้าที่สวนของเรานะครับผม นี่แปลง แปลงนี้ตัดก่อนเพื่อนเลยนะฮะ แต่ไม่ไปไหนมาไหนเลยแค่อยู่งี้เลย ต้องใช้ตัดตอนหมดฝนแล้วนี่ นะ ตัดก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ย ไม่มีน้ำแล้วแค่อยู่งี้เลย อายุเยอะกว่าแล้วนี่ เริ่มเหลืองหมดแล้วนี่ นี่ ตัดก่อนเขาเลยนี่ ตั้งตามเก็บพวกนี้ให้หมดเลยครับผมเคลียร์ให้ รัดขึ้นมาใหม่ นี่ตัดหลังตัดหลัง ขึ้นมาแล้วนี่ตัดหลังขึ้นมาแล้ว นี่แปลงนี่ ที่ปลูกใหม่ตัดไปรอบหนึ่งแล้วรอบสองขึ้นมา แซงมาเลยนะครับผม แซงมาเลยแซงทางโค้งเลยฮะ อืมเขียวเลยถูกฝนเลยโอ้ย นี่จะอีก เดือน กว่ากินได้แล้ว หมดนี้ก็จะวนมานี่แหละวนไปวนมานี่แหละ ขอให้ใบมันเริ่มเหลืองสักนิดเริ่มมีอายุ กินอ่อนไม่อยู่ท้องนะกินอ่อน มันก็จะเปลืองนะครับ ด้านหน้าเนี่ย เนี่ยถูก น้ำขังบ่อย สูงยาวเลยนี่ รอให้ใบข้างล่างมันเริ่มเหลืองแล้วก็ เริ่มจะโอเคได้แล้วโอเคนะครับผมกลับ ไปหาเชอรี่กันนะครับ ที่เราแปลงซื้อ แปลงไว้อยู่นู่นก็ ยังไม่เท่านี้เลย นะ น่าจะ ช้ากว่าเราอีก แปลงนี้เปลืองหน่อยนะครับที่ตัดอยู่นี่ วันสองวันก็หมดแล้ว บางนะฮะ โอเคครับผมไปหาเชอรี่กันมาถึงแล้วครับผมลง <laughs> พอได้พอได้ อ่ะ เชอรี่ เดี๋ยว อาบน้ำอาบท่าน้ำ ทำความสะอาด เด้อ นี่โอ้ฉี่ ข้างหน้า ไปอาบน้ำก่อนนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณยืนนะครับผม ไป
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ